ครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับ ก็ผลรางวัล งวดวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ออก นี่ครับ 598 นะครับ ก็ทำได้เคียงใกล้เคียงครับ แค่ 597 ครับผิดแต้มเดียวนะครับ จากสูตรที่ได้เป็นสูตร หลักร้อย แล้วก็ประกบด้วยสูตร 2 ตัว 2 ตัวบนนะครับ วันนี้ผมจะเอาหลักร้อยเนี่ยมาประจับ จับประกบกับสูตรเด่นบนไว้เป็นสูตรคู่โต๊ดบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ <coughs> สูตรหลักร้อยครับเหมือนเดิมนะครับ ใช้ ร้อยบนหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ <coughs> แล้วก็จะได้ตัวแรกนะครับ เราได้6บวกเพิ่ม1แต้มนะครับ เราก็ได้7นะครับ สูตร หลักหน่วยนะครับ เราใช้ 10 บน1ครั้ง หน่วยบน1ครั้ง บวกด้วย 9 คงที่นะครับ เราก็จะได้5บวก9ได้14 4บวก9ได้13ครับ เราก็จะได้เลข 3และ4นะครับ บวกเพิ่ม1แต้ม <coughs> เป็นสูตรคู่โต๊ดนะครับ จัดชุดนะครับ เราก็ได้คู่โต๊ดที่ เฟรมหรือเปล่า คู่โต๊ดนะครับ 6 3 x 6 4 x แล้วก็7 3 x 7 4 x นะครับ สูตรคู่โต๊ด ผลรางวัลออก603นะครับ 603 แล้วเข้าชุดนี้ครับ คู่โต๊ดนะครับ ต้องหาเลขวิ่งมาใส่นะครับ วิ่งบนแม่นๆนะครับ งวดต่อมาครับ ขีดไว้ก่อนนะครับร้อย หน่วย มาไปเร็วๆเลยครับ งวดต่อมาครับ <coughs> หลักร้อย 6 บวก 9 ได้ 15 ครับ ตัวที่ 1 ครับได้ 5 ตัวที่ 2 ได้ 6 สูตรต่อมาครับ 3 บวก 9 ที่ได้ 12 ครับ ตัวแรกได้ 2 ตัวที่ 2 ได้ 3 นะครับ เราก็จัดชุดที่ 52x 53x 62 เอ้ย 62 ก่อนครับ x 63x นะครับ ผลรางวัลออก 626 นะครับ <coughs> เราเข้าชุดโต๊ดครับ 62x นะครับ นี่เข้าคู่โต๊ด 362 นะครับ งวดต่อมา 6 บวก 8 ได้ 14 ครับ ตัวแรกได้เลข 4 ตัวที่ 2 ได้เลข 5 นะครับ หลักร้อย อีกสูตรหนึงครับ 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 9 ได้ 17 ครับ ตัวแรกก็ได้ 7 ตัวที่ 2 ก็ได้ 8 นะครับ จัดชุดที่ 47x 48x 57x 58x นะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับ ออก 481 นะครับ 481 แล้วเข้าชุดนี้ครับ เป็นคู่โต๊ดนะครับ งวดต่อมาครับ 4 บวก 0 ได้ 4 ครับ ตัวแรกเราได้เลข 4 ตัวที่ 2 ก็เป็นเลข 5 อีกสูตรหนึ่งครับ 8 บวก 1 ได้ 9 9 บวก 9 ได้ 18 ครับ ได้ 8 กับ 9 นะครับ จัดชุดที่ 48x 49x แล้วก็ 58x 59x นะครับ งวดนี้ครับ งวดล่าสุดที่ออกมา ผลรางวัลออก 598 ก็มาครับ เข้าชุดนี้ครับ เป็นคู่โต๊ด ชุดนี้ก็เข้าครับ เป็นคู่โต๊ดเหมือนกัน ก็ไม่คิดว่า 8 กับ 9 นี้จะมา 2 ตัวเลย มาดูงวดนี้ครับ งวดวันที่ 2 พฤษภานะครับ 2 พฤษภาหลักร้อยครับ 5 บวก 9 ได้ 14 ครับ ได้เลข 4 กับได้เลข 5 นะครับ แล้วก็ 10 หน่วยนะครับ 9 บวก 8 ได้ 17 7 มาบวก 9 ได้ 16 ครับ ได้เลข 6 นะครับ ได้เลข 6 ได้เลข 7 นะครับ สูตรหนึ่ง แล้วก็จับชุดโต๊ดนะครับ คู่โต๊ดเราก็ได้ 46x 47x แล้วก็ 56x 57x ชุดโต๊ดนะครับ ถ้าท่านใดมีสูตรเลขวิ่ง 10 หน่วยนะครับ 10 หน่วยบนนะครับ ลองเอามาใส่ดูนะครับ เป็นคู่โต๊ดที่น้อยชุดนะครับ 4 คู่โต๊ดน้อยถือว่าน้อยครับ ลองดูครับงวดนี้ สูตรจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ผมต้องขยับกระดาษบ่อยๆเพราะว่ามันตกเฟรม ก็งวดที่แล้วหลุดแต้มเดียวนะครับ เพราะว่าสูตรหลักหน่วยเราหลุดไปนะครับ ขาดแต้มหนึ่ง <coughs> งวดนี้ก็ลองตามดูนะครับ ก็ไม่ต้องทุ่มทุนมากนะครับ เลขมีเข้ามีหลุดลองดูมันเป็นสูตรที่จับมาประกบกันใหม่อีกสูตรหนึ่งเห็นมันเดินดีนะครับ มันเดินดี แต่ว่าในคลิปหน้าครับผมจะมีสูตรเลขวิ่งบนมาให้ดูนะครับ จะมาประกบกับสูตรคู่โต๊ดนี้ เดี๋ยวจะชมให้ลงให้ดูนะครับ ลงให้ชมพูดผิดละก็คลิปนี้ก็ฝากพิจารณานะครับ ฝากติดตามนักคำนวณหน้าใหม่นะครับ เลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับ ก็สถิติที่ทำไว้ก็ไม่แน่ใจว่า 3 หรือ 4 งวดติดงวดที่แล้วก็ให้บนนะฮะบนผมก็ให้ 79 ไปออกล่าง ก็ถือว่าผิดนะครับ ให้บนไปออกล่างถือว่าผิดผมไม่นับว่าถูก เพราะว่าบนก็คือบนชุดล่างก็คือชุดล่างนะครับ วันนี้ลงชุดคู่โต๊ดบนให้ดูก่อนนะครับสำหรับนี่สูตรนี้ครับที่ได้งวดนี้ได้เด่นบนครับ6กับ7นะครับงวดที่แล้วได้8กับ9มาคู่กันเลย มาพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ไม่น่าจะมาพี่น้องนะครับ6กับ7นี่น่ามาตัวหนึ่งครับภายใน10หน่วยบนนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงให้ดูนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ถูกหวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ